เพื่อนๆครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่คุณกัลยาเรียนอยู่ และเจอมากับตัวเองครับ จึงนำมาถ่ายทอดให้เราได้ฟัง เรื่องนี้ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว คุณกัลยาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แก่น ห้าว ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงทั่วไป เธอจะเป็นคนหัวสมัยใหม่ ที่ไม่เชื่อเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ครับ เรื่องผีสางนางไม้ ไม่มีอยู่ในหัวของเธอเลย เพราะเธอไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงครับ มีอยู่วันหนึ่ง คุณกัลยาคิดสนุกอยากจะลองดีและท้าทายกับศาลพระภูมิที่อยู่ในโรงเรียนครับ กลุ่มเพื่อนๆที่นั่งคุยกันอยู่นั้น ได้ห้ามความคิดของเธอไม่ให้ไปลบหลู่กับสิ่งที่คนเขากราบไหว้กัน แต่ด้วยความที่คุณกัลยาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เธอจึงบอกกับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเธอจะทำอะไรให้ดู เพื่อนๆพยายามโน้มน้าวให้คุณกัลยา มีความเชื่อศรัทธาและเคารพสิ่งนี้ เพื่อนๆต่างก็พยายามโน้มน้าวโดยการบอกว่าเคยมาขอพร ขอให้ได้ก็ได้สมหวัง เพื่อนบางคนยังบอกอีกว่า ขอให้สอบผ่านวิชานั้นวิชานี้ก็ผ่านตามที่ขอไว้ และมีเพื่อนอีกที่บอกว่าขอให้มีแฟน เธอก็ได้แฟนสมหวังครับ แต่ถึงยังไงคุณกัลยาฟังแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆงมงายเหลือเกิน เธอจึงบอกเพื่อนๆไปว่าเดี๋ยวจะลองไปขอดูบ้าง ดูซิว่าจะได้ไหม คุณกัลยาพูดด้วยน้ำเสียงท้าทายครับ เธอจึงเดินไปที่ศาลพระภูมิ แต่เพื่อนๆรั้งไว้ พยายามห้ามไม่ให้เธอไป แต่เธอไม่ฟังครับ ยังยืนยันที่จะไป สุดท้ายเพื่อนๆจึงตัดสินใจไปเป็นเพื่อนเธอ เมื่อไปถึงศาลเจ้าที่แล้ว คุณกัลยาก็ทำการจุดธูปและกราบไหว้ตามปกติ เสร็จแล้วเธอเอาองุ่นและกล้วย แต่เป็นพลาสติกครับ ที่เป็นของเด็กเล่น เธอบอกว่าเธอนำมาถวาย และยังพูดจาเสียงกวนๆอีกว่า ถ้าเจ้าที่มีจริง ก็ให้ออกมาให้เห็นหน่อยสิ ถ้าไม่ออกมาให้เห็นตัว ก็แสดงอะไรออกมาสักอย่าง จะได้รู้ว่ามีอยู่จริง พวกเพื่อนๆต่างตกใจกับคำพูดของคุณกัลยามากครับ เพื่อนๆจึงรีบดึงเธอออกมาเพื่อให้กลับหอพัก และคุณกัลยาก็ยังหันมาบอกเพื่อนๆว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แสดงว่าไม่มีอยู่จริง แต่ทำไมเพื่อนๆยังงมงายกันอยู่ก็ไม่รู้ ตกตอนกลางคืนครับ คุณกัลยาได้ฝันเห็นชายแต่งตัวสมัยโบราณ หน้าตาน่ากลัวมาก มาต่อว่าคุณกัลยาที่เธอไปลบหลู่และพูดจาท้าทาย คุณกัลยาสะดุ้งตื่น เธอขนลุกไปทั้งตัว เหงื่อแตกทั้งตัวครับ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับทั้งคืน แต่คุณกัลยาก็ยังไม่เชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกันกับที่เธอไปท้าทายมา เช้าวันนั้นเธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการไข้สูงและตัวร้อน เพ้อพูดอยู่คนเดียว ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ เพื่อนๆที่พักอยู่ในหอ ต้องพาเธอไปหาหมอ เพราะตลอดทั้งวันอาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลย หมอได้ตรวจดูอาการแล้ว บอกเธอว่าไม่ได้เป็นอะไร ให้กินยาเดี๋ยวก็หาย เธอจึงกลับมาพักที่หอ แต่อาการของเธอกลับทรุดหนักลงเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนต่อมา เธอต้องสะดุ้งตื่นอีก และกรีดร้องเสียงดังมาก เธอบอกว่ามีผู้ชายคนเดิมมาในฝันและมาบอกเธอว่าจะมาเอาชีวิตเธอไป เพื่อนๆฟังแล้ว รู้สึกตกใจกลัวมาก จึงรีบพาคุณกัลยาไปที่ศาลในคืนนั้นเลย และให้คุณกัลยาจุดธูปขอขมา และให้พูดออกเสียงให้ได้ยิน ว่าขอโทษที่พูด หรือล่วงเกินอะไรลงไป ขอให้เจ้าที่ยกโทษให้ และสัญญาต่อไปว่าจะไม่ลบหลู่อีก หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น อาการของคุณกัลยาก็เริ่มดีขึ้น แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คุณกัลยาเข็ดไม่กล้าที่จะลองดีกับสิ่งลี้ลับอีก และเชื่อในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ว่ามีอยู่จริง แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ ก็อย่าไปลบหลู่หรือท้าทาย